titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อใกล้สิ้นปี แพลตฟอร์มหลักๆ ต่างก็เริ่มกิจกรรมต่างๆ และในครั้งนี้ iQIYI Screaming Night หนึ่งในสามแพลตฟอร์มหลัก ขึ้นนำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในปัจจุบัน อิทธิพลของแพลตฟอร์มออนไลน์ ไม่ได้ด้อยกว่าสถานีโทรทัศน์ หรืออาจสามารถพูดได้ว่าเหนือกว่าด้วยซ้ำ ตัวอย่างเช่น แพลตฟอร์ม iQIYI ได้ออกอากาศละครใหม่มากขึ้นทุกปี และบ่อยครั้งที่ละครหลายเรื่อง ได้ออกอากาศร่วมกันกับสถานีโทรทัศน์ และโดยพื้นฐานแล้ว เป็นละครเว็บทั้งหมดที่นำแสดงโดยดาราดัง ดังนั้น ดาราดังจึงมีความสำคัญมาก ในงานนี้ได้มีดาราดังและคนดังมากมายมาช่วยกันจุดประกายของรายการให้ตื่นตาตื่นใจมากขึ้น ดาราดังของวงการบันเทิงในประเทศจีน ต่างก็มารวมตัวกันที่นี่ ไม่เพียงแต่เชิญนักแสดงที่เคยออกอากาศ ละครบนแพลตฟอร์มในปีที่ผ่านมาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงดาราภาพยนตร์เช่น หวังอี้ป๋อ หวังชวนจิน ผู้กำกับต้าเผิง โปรดิวเซอร์อีตง และคนอื่นๆอีกด้วย ดูจากเสื้อผ้าที่นักแสดงสวมใส่ อาจกล่าวได้ว่าทุกคนเต็มไปด้วยพลัง และไม่ต่างกับนายแบบ หรือนางแบบ ตั้งแต่การปรับแต่งระดับ high-end ไปจนถึงเครื่องประดับที่หรูหรา ทุกคนต้องการอวดสถานะความบันเทิง ในประเทศบนพรมแดง ในค่ำคืนนี้มีดาราดังมากมาย และดาราก็แต่งตัวหรูหรากว่าแฟชั่นสองงานก่อนหน้านี้อีกด้วย ปีนี้ทั้งปี แฟนๆของหวังอี้ป๋อมีความสุขมาก เพราะหวังอี้ป๋อออกงานบ่อยมาก แฟนๆต่างก็มีความสุขที่ได้เห็นหวังอี้ป๋อปรากฏตัวบนพรมแดงอีกครั้ง เกี่ยวกับการเลือกใช้ชุดนั้น ต้องบอกว่าในค่ำคืนนี้หวังอี้ป๋อหล่อมาก สไตล์ของเขาโดดเด่น และอินเทรนด์มากมายอีกด้วย หวังอี้ป๋อได้รับความรักจากชาแนลอีกครั้ง เขาได้สวมแจ็คเก็ตผ้าทวิตเท่ๆ และกางเกงยีนสีน้ำเงินฟอกขากว้าง ความแตกต่างระหว่างหวังอี้ป๋อกับสไตล์ที่เขาใส่เมื่อไปร่วมงานอีเวนต์ในอดีตนั้น มาจากแบรนด์ต่างๆ เขาแค่สวมแจ็คเก็ตของชาแนลหรือจับคู่กับเข็มกลัดของชาแนลแต่ในครั้งนี้แจ็คเก็ต กางเกง รองเท้า และเครื่องประดับของหวังอี้ป๋อล้วนมาจากชาแนลและแจ็คเก็ตมาจากชาแนล Fall ปี สองพันยี่สิบสาม เครื่องประดับที่หน้าอกก็คือ Chanel Necklace แต่ที่พี่ปานชอบมากที่สุดก็คือ กางเกงขากว้างของหวังอี้ป๋อนี่แหละค่ะ ทำให้หวังอี้ป๋อดู soft ๆ น่ารักน่ารัก สบายๆ และเป็นกันเองมากๆค่ะ และการออกแบบโดยรวมก็เรียบง่าย และสง่างามมากๆอีกด้วย หลังจากที่หวังอี้ป๋อเข้ามาในงาน เสียงกรี๊ดของแฟนๆก็ดังสนั่น ป้ายไฟสีเขียวละลานตาเต็มไปหมด และยังมีป้ายไฟของแฟนคู่ป๋อจวินอี้เซียว และแฟนเต่าอีกด้วย แผนผังที่นั่งของหวังอี้ป๋อ มีไว้สำหรับโต๊ะหลัก หมายเลขสี่ หันหน้าไปทางเวที กับเพื่อนร่วมงานและผู้กำกับต้าเพิง โต๊ะหลักหมายเลขสี่ อยู่ในด้านหน้า อยู่ในตำแหน่ง สี่ โต๊ะหลักตรงข้ามที่มีการปฏิบัติแบบเดียวกันก็คือ โต๊ะหลักหมายเลขสาม และโต๊ะหลักตำแหน่งสี่ก็คือ อีเหอเวย ต้องบอกว่าการจัดที่นั่งของหวังอี้ป๋อในรายการ Screaming Night นั้น ได้สร้างความพอใจให้กับแฟนๆอย่างมากค่ะ พูดได้คำเดียวว่าเป็นการค้นหาที่ร้อนแรงมากในคืนนั้น ทั้งการแต่งหน้าของหวังอี้ป๋อและการดูแลที่เขาได้รับนั้น ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ ทำไมเขาถึงกลายเป็นการค้นหาที่ร้อนแรง ซึ่งจะทำให้ผู้คนที่สัญจรไปมาต้องประหลาดใจ แท้จริงแล้ว เป็นเพราะผลงานภาพยนตร์ของหวังอี้ป๋อมีความโดดเด่นทั้งชื่อเสียง และบ็อกซ์ออฟฟิศ หรือจะสมดุลลงตัวกับสถานการณ์ หนังปีละสามเรื่องของเขาที่ออกฉายในปีนี้ หวังอี้ป๋อคว้ารางวัล iQIYI Film Unit Actor of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบสาม หรือนักแสดงแห่งปี ในประเภทภาพยนตร์ในงาน ทเวนตี้ ทเวนตี้ทรี Screaming Night และทันทีที่ประกาศชื่อของเขาออกมา เขาก็ได้สวมกอดผู้กำกับต้าเพิง อย่างตื่นเต้น ด้วยรอยยิ้มที่สดใส แต่เมื่อเขาเดินขึ้นไปบนเวที เพื่อรับรางวัล ท่าทีของเขาดูสงบนิ่ง ด้วยบุคลิกที่สง่างาม พร้อมกับดาราสาวหนีหนีที่ได้รับรางวัลนักแสดงแห่งปีอีกด้วย คำพูดตอบรับของหวังอี้ป๋อนั้น กระชับและครอบคลุมด้วยประโยคเดียว ขอบคุณผู้จัดงานมาก ผมจะทำงานหนักต่อไป ผมยังชอบความคิดเห็นที่ได้รับรางวัลของผู้จัดงานที่มีต่อผม ภาพยนตร์สามเรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องก็มีข้อดีของตัวเอง กระโดดออกจากเขตความสะดวกสบาย และก้าวเข้าสู่สนามฝึกซ้อม แม้ว่าหวังอี้ป๋อจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ในวงการภาพยนตร์ แต่ทักษะการแสดงและความเป็นมืออาชีพของเขา ได้รับการยกย่องจากผู้อาวุโสในอุตสาหกรรม ด้วยการฝึกฝนที่มากขึ้นในอนาคต ของเขาจะทำให้เขาเติบโตเป็นนักแสดงที่ดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อพิธีกรถามว่าเขาจะเปิดเผยการเตรียมงานล่าสุดของเขาได้หรือไม่ หวังอี้ป๋อก็ตอบตรงๆว่าไม่ได้ครับ แต่หลังจากบอกว่าบอกไม่ได้ หวังอี้ป๋อก็ยิ้มเบาๆ แล้วบอกว่าขอบคุณครับ แล้วเขาก็โค้งคำนับ แล้วก็เดินจากไป เป็นคำตอบที่ฉลาดและสุภาพ เต็มไปด้วยความสามารถ ทุกคนรู้ดีว่าเขากำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ เรื่อง Mermaid ซึ่งกำกับโดยผู้กำกับเฉิงเอ๋อ งานการรักษาความลับนั้นดีมากจริงๆ ยังไม่มีภาพการเปิดเผยของปาปารัสซี แม้แต่แห่งเดียว เหมือนกับ Hidden Blade ในตอนนั้น เมื่อวานนี้การประกาศเดี่ยวอย่างเป็นทางการของหวังอี้ป๋อ บนเหวยป๋อ หรือที่รู้จักกันในชื่อบล็อกประกาศอย่างเป็นทางการของ iQIYI เป็นแพลตฟอร์มเดียวที่มีการรับรองอย่างเป็นทางการมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง และความนิยมก็ระเบิด นอกจากนี้หวังอี้ป๋อยังได้รับการยกย่องในความฉลาดของเขา เขารู้ว่าสนามบินมาเก๊ามีขนาดเล็กมาก และการบินตรงไปยังมาเก๊าอาจนำอันตรายที่ซ่อนอยู่มาสู่คำสั่งของสนามบิน หรือพูดง่ายๆก็คือเพื่อปกป้องไม่ให้เกิดความโกลาหลระหว่างไอดอลและแฟนๆ ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนไปใช้ช่องทาง วี ไอ พี สำหรับพิธีการศุลกากรในมาเก๊าจูไห่หรือท่าเรือเหิงซิง ที่มีคนพลุกพล่านน้อยกว่า เพื่อไม่ให้ถูกรบกวน และตอนนี้หวังอี้ป๋อก็ได้เดินทางกลับปักกิ่งแล้วนะคะ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ